สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช อันนี้เหรียญครองราชสมบัติครบ 70 พรรษาเด้อพี่น้อง 70 พรรษา 70 พรรษา เหรียญ 50 บาท วันที่ 9 มิถุนายน 2559 เด้อพี่น้อง 2559 นี่เหรียญครบรอบ 70 พรรษา ฉลองสิริราชสมบัติพี่น้อง 70 พรรษา 50 บาท ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เหรียญอันนี้ผลิตบ่หลายปานใดเด้พี่น้อง ผลิตเท่าใดน้อ ป้าเดือนถามเพิ่นมา อันนี้ป้าเดือนไปซื้อเขาเจ้ามาเด้นี่พี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ามา นี่ป้าเดือนไปซื้อเขาเจ้ามา เจ้ามาขายให้ป้าเดือน นี่ไปซื้อเพิ่นมา 2 ล้าน 2 ล้านเหรียญเนาะ คันป้าเดือนจำบ่ผิด 2 ล้านเหรียญ 2 ล้านเหรียญ ต่อไปก็สิมีราคา เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยไปข้างหน้าก็มีราคา คันบ่เก็บไว้ขายก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งไปข้างหน้า อันนี้เหรียญฉลองสิริราชสมบัติ เพราะว่าเพิ่นผลิตเทื่อเดียวเพิ่นบ่ผลิตอีก เหรียญหายากเด้อพี่น้อง เหรียญหายาก ป้าเดือนก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง 50 บาท ฉลองสิริราชสมบัติ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พ่อหลวงของเรา นี่ คันเหรียญปกติธรรมดาสิปิ้นพระพักตร์ไปทางซ้ายมือเนาะ อันนี้ปิ้นมาทางขวาพี่น้อง ปิ้นมาทางขวามือ เพราะว่าเหรียญธรรมดาเฮาสิปิ้นไปทางพุ้นเนาะ อันนี้ปิ้นมาทางพี้ พระพักตร์มาทางพี้ เบิ่งพี่น้อง งามๆ เอาไว้ป้าเดือนมีหนังสือป้าเดือนสิมาอ่านให้ฟังเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนก็เอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนก็บ่ฮู้ โอ้ย ยุงกัดแล้วบัดนี้ ป้าเดือนก็ได้ยินเพิ่นเว้ามาคร่าวๆ เนาะ ป้าเดือนก็เลยเว้าให้ฟังซื่อ ยุงหลายหลาย ยุงกัด ยุงกัด รีวิวอยู่บันไดยุงก็กัดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ นอกลู่นอกรอยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ยุงกัด เหรียญงามงามเด้พี่น้อง ผู้ใดมีก็เก็บสะสมไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ไว้ให้ลูกให้หลานเฮาเบิ่งไปข้างหน้า ต่อไปก็หายากแล้ว เหรียญจั่งซี้สิบ่มีแล้ว หายากแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นผลิตเทื่อเดียว เพิ่นบ่ผลิตอีกเนาะ ผลิตบ่หลายปานใดเด้พี่น้อง อันนี้ป้าเดือนก็ซื้อนำเขาเจ้า เขาเจ้ามาขายให้ ป้าเดือนเลยซื้อนำเขาเจ้าไว้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวให้เบิ่งซื่อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ให้สิได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไป บ่มีหยังดอก เอาเหรียญมารีวิวมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ป้าเดือนก็ยังบ่ทันได้เก่งปานใดพี่น้อง ให้ป้าเดือนได้หาหนังสือมา ป้าเดือนสิอ่านให้ฟังเนาะ ป้าเดือนก็ไปค้นในหั้นในนี่ ป้าเดือนก็จำบ่ค่อยได้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็หวัดดีค่ะ